นี่ครับ สถานที่เขา นี่ผมแวะซื้อต้นไม้มา ต้นดอกไม้ต้นดอกขี้เหลา แล้วก็โต๊ะนี่ที่ขันห้องตรงนี้ครับ อ๋อมันสี่ช่องนี่วะ อ๋ออ๋อพวกสี่ช่อง ผมก็ว่าอยู่ สีขาวข้างบนมันสามช่อง <laughs> ครับผม อ๋อ สีเขียวได้แล้วเนาะ เขียวฟ้า เขียวฟ้านะครับเบิ้งเขาเบิ้งมาซื้อตู้ครับ ตู้วางสั่นประกัด โอ้สีสดใสขนาดเลย เบิ่งเขา หน้าร้านไหมครับเฮ็ดร้านปลากัดมันได้ลงทุนเท่าไหร่ ค่าตู้พันเก้าแล้ว มาเอาตู้อยู่ครับจึงอยู่ร้านนะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบครับ ห้าใบใบละสี่ช่องห้าสี่ยี่สิบยี่สิบช่อง
นี่รับบ่บ่ลูก
นี่สีดำบ่ บ่ ที่จะเอาสีดำแทนตัวนี้ หนึ่งสองสามขาว เอาดำดีกว่าแทนตัวนี้
อันตัวนี้
แม่น เอาสีดำดีกว่า
สีดำแทนสีขาว
เออสีดำแทนตัวนี้สีนี้ สีขาวเอาอยู่สีขาวเอาอยู่แต่ว่าเอาสีดำแทนตัวไม่สีไม่ ว่าเอาสีดำมีสีดำพะนะ อ๋ออยู่ข้างในบ่ อ๋อเนี่ย เออเออ สีดำแทนครับ สีดำแทนสีใหม่ หาตัวเรียบร้อย เรียบร้อยครับห้าใบ นี่ครับ สถานที่เขา นี่ผมแวะซื้อต้นไม้มา ต้นดอกไม้ต้นดอกขี้เหลา แล้วก็โต๊ะนี่ที่ขันห้องตรงนี้ครับ ขันห้องตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ที่เป็นหม่อง ปลากัดครับ เรียนร้านขายปลากัดนะ เล่นเล่นไปครับ เพราะว่าตรงนี้มันปิดแล้วมันไม่มีประโยชน์นี่อย่างเพราะว่าเขาก็ อยู่อยู่นี่อยู่แล้วเศร้านี่มันก็ เอาไว้แต่นั่งเบิ่งปลากัดครับอยู่ข้างหน้าตรง นี่ครับตรงข้ามบริษัท นะครับที่ผมเห็นงานอยู่นะตรงนี้ก็เป็นร้านเขาร้านเขาร้านกับเขาใหญ่อยู่แล้ว นะครับ เขาก็ได้เฮ็ดตรงนี้ ถนน ก็ได้เฮ็ดเป็นแบบ ตกแต่งร้านกำลังเริ่มครับ เสาผมมาทำความสะอาดข้างหน้านี่ เราค่อยเบิ่งครับว่านี่เป็นออกมารูปแบบใด เป็นร้านสายชิวครับ สิมีอย่างแนวเขาก็เฮ็ดเป็นแบบมานั่งเล่นครับ เบิ่งชมปลากัดนั่งเล่น อันนี้ผมซื้อ เมื่อกี้ล่ะคนมาเมื่อกี้ครับอยู่ร้านจิปาถะ นี่ใบละสามร้อยแปดสิบครับ ห้าใบแล้วเขาสิเลี้ยงขันห้อง เพราะว่าฝั่งนั้นเป็นของเก็บของขายของสด ไอ้พวกเขาพวกอย่างพวกตู้แช่นะครับ ฝั่งนั้นที่เป็นร้านกับเขาอ่ะ ฝั่งนี้เขาที่เป็นแบบ ร้านปลากัดนะครับผมว่าที่ โอ้มีโครงการอยู่หลายอย่างนะครับ ลองเบิ่งก็เฮ็ดให้มันเป็นแบบว่าให้มันมีประโยชน์นะครับ ว่ามันปิดไว้ซื่อมันบ่มีประโยชน์ แบบวันหยุดหรือยามมื้อแลงสิเราก็มานั่งเล่นนั่งหยังได้สบาย นะครับหลังที่เราออกกำลังกายหรือเฮ็ดงานมา เดี๋ยวต้นดอกไม้ค่อยหามาเสริมอีกครับ อ่ะ อันนี้ก็หน้าร้าน สิประมาณนี้ กว้างอยู่เด้ อาจจะมีแบบอุปกรณ์ เกี่ยวกับปลาครับตกปลาแน่ อุปกรณ์ออกกำลังกายอย่างนี้ครับ เสื้อผ้ากีฬารองเท้าเนาะประมาณนี้ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เราต้องหาอย่างเสริม โอเคครับผมเดี๋ยวเบิ่งว่าเราจะตกแต่งร้านกัน อีกหลายอย่างอยู่ครับ ต้องเฮ็ดอีกหลายอยู่ ครับข้างหน้าที่เป็นประมาณนี้แหละ ถนนอันนี้ไปอ่างหนองค้อครับใกล้ๆบ่ถึงโลนะ นี่ก็จะเป็นร้านมินิมาร์ทวันมาร์ทอยู่แล้ว ฟังทั้งนี้ กับข้าวร้านกับข้าวห้องก็มีอยู่แล้วนี่ตรงนี้ครับ ปกติไม่ได้เห็นอย่างมันปิดไว้ผมจะมาเห็นร้าน ที่เป็นกาแฟพร้อมนั่งชิวพร้อม ประมาณนี้ครับผม อีกเฮ็ดไปเรื่อยๆครับวันหยุดวันอาทิตย์
ส่งรูปให้ส่งรูป